สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สาจะพามาดูอันนี้เนาะ ต้นทับทิมค่ะ อันนี้สาเอาลงปลูกเมื่อวานค่ะ แต่วันนี้ก็เอาปุ๋ยมาใส่ค่ะ นี่เนาะจะเป็น ปุ๋ยเกล็ดค่ะนี่เนาะ อันนี้มันอยู่ในกระถางนะคะ จะเป็นต้นที่สาเพาะจากเมล็ดค่ะ แล้วก็จะเป็นพันธุ์ที่หวานค่ะ มันขึ้นมาในกระถางจะได้ หนึ่งลูกค่ะ ชิมดูแล้วอร่อยค่ะ สาก็เลย เอามาปลูกข้างนอกดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้ารากเขาเดินเนาะ อย่างแถวนี้เนาะรากเขาเดินเราจะได้กินเยอะค่ะ ก็เลยเอามาลองปลูกดูค่ะ อันนี้มันหน้า ใบฤดูใบไม้ร่วงเนาะใบเขาก็เริ่มหล่นแล้วค่ะนี่ค่ะ ก็ปลูกต่อไปมันก็จะขึ้นมาเนาะหน้า ที่เขาผลิตให้กินเนาะเราก็จะได้กินค่ะ สาคิดว่าปีหน้านะคงจะได้กินเยอะค่ะ มันอยู่ในกระถางรากเขาไม่เดินเนาะ อันนี้ลูกสาวชอบกินมากเลยค่ะ ก็เลย ปลูกค่ะ จะเป็นต้นที่แบบว่าสาซื้อมาแล้วมันหวานนะคะ ก็เลยเพาะเมล็ดไว้ค่ะ มีเยอะเลยค่ะ เมื่อวานก็ขุดในกระถางมาปลูกค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเนาะ บางทีก็แบบว่าเราอยากจะทำนู่นทำนี่มันก็ไม่มีเวลาถ่ายค่ะ ก็แค่แบบ ถ่ายให้ดูเนาะตอนที่ปลูกแล้วค่ะ นี่เนาะ ทางนี้ก็จะให้ดูค่ะ เมื่อกี้ก็ ตัดต้นอ้อยเรียบร้อยค่ะ ก็ไม่มีเวลาทำค่ะคิดไปคิดมาเดี๋ยวมาถ่ายให้ FC ดูดีกว่าค่ะ นี่เนาะต้นอ้อยค่ะ อันนี้ปลูกหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่ได้มาดูแลค่ะ แค่แกนค่ะ ก็เลยตัดทิ้งไปค่ะนี่เนาะ แต่ลำนี้แบบว่า เป็นลำใหญ่มากเลยค่ะนี่เนาะกำลังขึ้นค่ะ สาก็เอาปุ๋ยมาใส่เหมือนเดิมค่ะเนี่ยหว่านไปยังไม่ได้รดน้ำค่ะ นี่เนาะก็ ไม่ได้เยอะค่ะ อันนี้ซื้อมา เนาะแล้วก็มาปลูกต่อค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้วค่ะ นี่เนาะ มันแก่ก็ไม่ได้กินค่ะ ตัดทิ้งไปค่ะ มันแค่แกนนี่เนาะ ฟันทิ้งเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้เนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไป ผ่ากินดูค่ะ ก็คงจะหวานอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นอ้อยแบบแค่แกนเนาะมันไม่เหมือนอ้อยบ้านเราเนาะดินไม่งามค่ะ นี่เนาะ ใบมันตัดเรียบร้อยค่ะนี่เนาะ อันนี้มะตูมซาอุค่ะ ที่สาเคยถ่ายให้ FC ดูอยู่เนาะนี่ยอดค่ะกำลังงามค่ะ นี่กำลังน่าอร่อยค่ะ ถ้าทำลาบเนาะทำ นั่นต้องมาเด็ดกินแล้วค่ะนี่มีแต่ยอดงามๆค่ะ อันนี้ยอดใหญ่มากเลยค่ะนี่ด้วย อันนี้ก็ปลูกในกระถางมันจะแค่แกนนะคะ สาก็เลยเอามาปลูกดินค่ะ ตอนนี้แบบว่าโหเป็นต้นที่ใหญ่มากเลยค่ะ นี่เนาะต้นใหญ่มากค่ะ มีแต่ยอดงามๆค่ะ อันนี้ เขาออกนี่ค่ะ เป็นผลเขาแล้วเนาะเป็นเม็ดค่ะ ถ้ามันแก่แล้วก็ไปเพาะได้ค่ะ แต่ว่าสาไม่เพาะมันเยอะค่ะ เดี๋ยวเขาร่วงเขาคงจะขึ้นมาเองค่ะ นี่ยอดนี้ก็นี่ค่ะ กำลังงามค่ะ ก็มีเยอะเลยค่ะ นี่เนาะ ผักเนาะบางทีเราก็อยากจะปลูกค่ะ แต่ว่ามันก็กินไม่ทันเนาะก็ปลูกไว้ดีกว่าไม่มีค่ะ นี่เนาะยอดนี่งามมาก อันนี้ตรงนี้นะคะ ปลูกแค่3ต้นค่ะ มีอ้อยแล้วก็มี มะตูมซาอุเนาะ อันนี้อยู่ออสเตรเลียมีเยอะค่ะ มะตูมซาอุข้างทางมันก็ขึ้นเยอะค่ะ นี่เนาะ แต่ว่าปลูกไว้ในบ้านเราจะได้เก็บกินสะดวกสบายค่ะ แล้วก็นี่เนาะ ทับทิมค่ะ เดี๋ยวกะว่าวันไหนว่างจะเอามาปลูกอีกค่ะ จะขุดในกระถางเนาะ เพราะว่าอยู่ในกระถางมันแค่แกนค่ะ วันนี้ก็สาก็เอามาให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ